ประวัติกรุงธนบุรี การก่อตั้งราชธานี หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ บ้านเมืองอยู่ในสภาพแตกแยก หัวเมืองหลายแห่งตั้งตัวเป็นอิสระ พระยาตาก ต่อมาคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รวบรวมผู้คน กองทัพ และทรัพยากร ออกตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งหลักที่เมืองจันทบุรี จากนั้นทรงยกทัพกลับมาตีเอากรุงธนบุรี ซึ่งพม่ายึดไว้คืนมาได้ในเวลาเพียงเจ็ดเดือน ทรงประกาศตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ในเดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เหตุผลที่เลือกกรุงธนบุรี ทำเลที่ตั้งเหมาะสม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ไกลจากทะเลและปากน้ำ สามารถติดต่อค้าขายได้สะดวก การป้องกันเข้มแข็ง มีป้อมปราการ เช่น ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ใกล้อดีตราชธานีอยุธยา จึงสามารถรวบรวมผู้คน ขุนนาง และทรัพยากรกลับมาได้เร็ว การสร้างความมั่นคง พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปฏิบัติภารกิจสำคัญหลายด้าน ได้แก่ ด้านการทหาร ทำสงครามต่อสู้กับพม่าหลายครั้ง ป้องกันไม่ให้เข้ามายึดครองอีก ปราบหัวเมืองต่างๆ ที่ตั้งตัวเป็นก๊ก เช่น ก๊กเจ้าพระฝาง ก๊กเจ้าพิมาย และอื่นๆ ทำให้ดินแดนกลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการเกษตรและการค้า โดยเฉพาะการค้าทางเรือกับต่างประเทศ ฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจที่ล่มสลายจากสงคราม ด้านศาสนาและวัฒนธรรม โปรดให้บูรณะวัดวาอาราม เช่น วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง ส่งเสริมพระพุทธศาสนา รวบรวมพระสงฆ์ที่กระจัดกระจาย ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมไทยที่เกือบสูญหายไปพร้อมกับกรุงศรีอยุธยา ความสิ้นสุดของกรุงธนบุรี ช่วงปลายรัชกาลเกิดความไม่สงบ พระเจ้าตากสินถูกกล่าวหาว่าทรงวิกลจริต อำนาจการปกครองตกไปอยู่ในมือ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในพระนามพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรี ไปยังฝั่งพระนคร ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ส่งผลให้กรุงธนบุรีสิ้นสุดลง มีอายุเพียง สิบห้า ปี ความสำคัญของกรุงธนบุรี เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากกรุงศรีอยุธยาไปสู่กรุงรัตนโกสินทร์ แม้มีอายุสั้น แต่เป็นยุคที่กอบกู้บ้านเมือง ฟื้นฟูชาติ ศาสนา และเศรษฐกิจ เป็นหลักฐานของพระปรีชาสามารถ เป็นความเสียสละของพระเจ้าตากสินมหาราช จนได้รับการยกย่องเป็นมหาราช